สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับสองสาว
แม่ลูกสองคนมักตำมื้อนี้สิพากินขนมจีนเด้อมื้อนี้ข้าวปุ้นข้าวปุ้นหนึ่งกิโลพี่น้องยั่วๆอ้าวบ่
โลกว่าค่ะประมาณหนึ่งกิโลโลกว่าอืมใส่หลายอยู่
เฮ็ดน้ำยาไปแต่แซ่บแห้งพี่น้องเบิ่งขอเสียเบิ่งพี่น้องบ่ต้องอึบ
เอาออกว่าได้
พี่น้องเบิ่งพี่น้อง
อืมเอาเจ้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 าจับหมอค่ะจิตา
ยั่วๆพี่น้องยั่วๆอ่ะตักลงให้ให้พี่น้องเบิ่ง
อืมเด้อค่ะ
อืม
อืม
ยั่วๆพี่น้องยั่วๆโอ้ยใส่ฮอตตีนไก่ใส่เลือดพี่น้องนัวคักเฮ็ดลาวๆปลาๆพี่น้อง
แบบว่า แบบว่า คลิปนี้แบบจัด
จัดเต็มเลยมื้อนี้เอาน้ำปลานิ่นเนาะเอาปลานิ่นเฮ็ดข่อยเฮ็ดเองอืมพี่น้องแต่แซ่บแฮงพี่น้อง
เบิ่งนะอ่ะพอละ
อืม
สุดยอดเลยอ่ะมาเด้อค่ะมากินน้ำกันมึงรอบที่แล้วกินผู้เดียวรอบนี้ไลฟ์สดกินกับพี่สาว
เออ มามาจ้ะมาสองสาวกินสองคน
เออขนมเส้นโลกว่าด้วยค่ะเพราะว่าหนูกินคนเดียวก็โลนึงแล้ว
อืมใส่ให้ข่อยอันก็กวนก็กวนน่ะใส่ให้ข่อยมาเด้อมาเด้อเบิงโลหนึ่งสาวสารคามสิกินโลหนึ่งสาวอุดรสิเป็นกองเชียร์เปิดหมอลำฟังออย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 
มองนี้เอาอะไรบ่ มองนี้เอาอะไรบ่
แฝดกันเหรอคะ บ
อุ้ยคือกันอยู่แต่ว่าค่ะโมเมนแปลกคนละฟ้าแล้วนี่
่ บ่แม่นแฝดข่อยอยู่อุดรเล่าอยู่สารคามอันแต่ว่ากินอยู่กินคือกันลาวๆก็เลยแบบก็เลยก็เลยกินคือกันซื่อๆหน้าคือกันติคืออยู่บ่งามคือกันคือจั่งใด <laughs> อืมพี่น้องเป็นตาแซ่บแฮงพี่น้องเอ้ยอืมอืม
พอดีเนาะ
พี่น้องน้ำยาข่อยนัวนัวข่อยเฮ็ดเองพี่น้องแซ่บหลาย
มองนี้เอาออกเลยเนาะ
มาเด้อจ้ามาเด้อมื้อนี้มื้อนี้ไปตรวจสุขภาพมาหมอบอกว่าขาดขาดปลาร้า
หวานจังเลย
<laughs> หมอบอกขาดปลาร้า
ไม่ใช่ไม่ใช่ปอดตับไตไส้อะไรดีหมดทุกอย่าง
เออ เออหมอบอกว่าอันอันดูเอ็กซเรย์แล้วก็ไม่มีอะไรมีอะไรจะถามคุณหมอไหมว่าซั่น
อืม
มีขาดแต่ปลาร้าซะแล้วก็ฟ้าวมาบัดนี้หิวเนาะไปหาหมอมาอืมอืม
อืมแบบพวกก็จะหวานนี่เลย
มาเด้อทั้งสิบคนมาเด้อจ้ะมากินนำกันน้ำยาปลาล่าอุดรพี่น้องแนวถนัดจากตำบักหุ่งแล้วก็น้ำข้าวปุ้นนี่แหละข่อยถนัดคักพี่น้องมาเด้อ
มึงก็แบบ บ่ตำบักหุ่งกับขนมเส้นแล้วเด้
อืม
ว่าขนมเส้นเส้นเส้นงามดีดีค่ะ
อืม
ร้านประจำ
อืมอืม
มันใหญ่หลายมึงเนี่ย
อืม
เอาจะกินได้เนี่ยเอาสิได้แต่
อืมแซ่บ มากินกันพี่น้องมาเด้อใส่เลือดไก่พร้อมตีนไก่พร้อมแซ่บ น้ำยาเฮ็ดหม้อหนึ่งพี่น้อง หม้อนี่เบิดสองร้อยพี่น้อง <laughs> อืม อืม เพิ่นว่าหยังเหรอ อ๋อ
ว่าอะไรต่อ
อืมพี่น้องมาเด้อพี่น้อง ว่าสิกินโลนึงมันแม่นอยู่บ่ว่ามันสิได้กินเกือบสองโลพุ่นน่ะพี่น้อง
อันนี้โลเคิงนี่นี่ว่ามันโลหนึ่ง
บ่ใส่โลครึ่งได้พี่น้องนี่พี่น้อง อืม
มือใหม่หัดครับพี่น้องก็สิเคี่ยงกันแน่นิดนึงก็สิแบบว่า
อืม อืม
หักกันนะพี่น้องเกี่ยว
น่ะหน้าเพิ่นก็เลยท้วงว่าเป็นแฟนกันบ่พะนะเจ้
แล้วสิแบบว่าบ่รู้ว่าหน้าเขากล่องบ่คนหนึงก็สิหน้าเขากล่องเครื่องนึง
เมื่อคืนหมอหมอสั่งงด ตั้งแต่เที่ยงคืนห้ามกินหยัง พี่น้องจักสิว่าเขาสิหิวบ่ อืม อืม มาเด้อจ้ามาเด้อ สาวอุดรรายงานตัวจ้า กับแม่อีหยัง กับแม่สารคาม แม่สารคามแล้วบ่อยากเว้าตัวแล้วกินอย่างเดียว <laughs> แล้วหิวพี่น้อง อืมพี่น้อง อืม อืม แซ่บหลาย อืม
น้ำยาพอดี
อืม กินแต่เส้นกับซดน้ำพี่น้อง อืม กินข้าวช่วยกันแล้วบ่พี่น้องมาเด้อจ้ามาเด้อ พี่ข้าวหย่อนผักกระถินพี่น้อง
มันตีนกันด้วยค่ะพี่น้อง มึงเหรอ ไงไง
อืมง่ายเลย ขายถือพร้อมไปพอตลาดถึงว่า อืม
ว่ากัน น้องขาเลย
เอาจ้ะ
เอาตีนเปื่อยดีจ้ะ อืม
อืม อืมพี่น้องมาพี่น้องมา อืม
เห็นไหมตีนยังแซ่บ
อืมกินทั้งแซ่บจ้ะ
อืม ตีนหวานแบบ
เหรอ
อืม
กรึบๆเลยบ่
อืม อืมข่อยว่างแล้ว
อืม อืม อืมแซ่บพี่น้อง อืม
น้องเห็นไหมล่ะ
เลือดกระสดด้วยพี่น้องเลือดแซ่บแซ่บพี่น้อง อืม
มันเป็นตีนไก่หรือตีนอย่างเนี้ยคือจัง
อืม
บักย่างง่ายนึง อือฮึ
อืม อืมแซ่บ เป็นจะแซ่บแท้พะนะ
แซ่บอยู่บ่
แซ่บอยู่จ้ะแซ่บเฮ็ดเองเฮ็ดเองกินเองพี่น้อง แซ่บมาเลยจ้ะมาเลย กินอยุสปอมาได้จ้ะกินอยุสปอ มาเด้อมากินน้ำสาวอุดร กับสาวสารคาม เพิ่นว่าข่อยเป็นแฝดกันพะนะ คืออยู่บ่พี่น้อง
โอ้ย
คืออยู่ติฮะ อืม ตีนี่แซ่บอีหลี โลหกสิบห้าบาทเองโคตรถูกเลย แถวตลาดแถวบ้านนี่ โลละเก้าสิบห้าขึ้นนี่พี่น้อง อันนี้ไปพ่ออีกตลาดนึง ตลาดในดวงใจตะกี้เคยไปดู สำโรงพี่น้อง <laughs> ถือคักเป่าซื้อเป่าเรียนยานโควิด คล้ายๆเอ้าคล้ายๆดีจ้ะอืมจังว่าแฮม
นั่งทางในกัน
มันเป็นข้าวคล้ายๆกันพะนะ
ตัดใส่
หมักอ่อน อืม
เอาน้ำยาใส่จะนอนเนี่ย มันเป็นแข็งๆละ
อืม พี่น้องเบิ่งข่อยเฮ็ดไหมพี่น้องอืมเดี๋ยวแซ่บบ่พวกเจ้าว่าน้ำแดงครึ่งๆพี่น้อง
เอาเลือดแล้วไม่ต้องเอาตีนมา เออ
มนุษย์เราขอเลือดอืมพี่น้อง อื
เอาละ
ม
เอาละ
คักคักคักพี่น้องคัก
อืม เอาเข้ามาแล้ว
อืมบัดทีนี้ อืมพี่น้องเบิ่งเลือดพี่น้อง
เสิร์ฟ
อืม
หิวหรือว่าจังใดเนี่ย ทั้งแซ่บทั้งหิว
อืม น้ำกับน้ำก็ฮ้อนๆอยู่พี่น้องนัวหลายพี่น้อง ใส่ข้าวปุ้นไปโลครึ่งพี่น้องสองคนบัดที่นี่แซ่บหลายอืมเลือดข่อยก็แซ่บอืมแซ่บพี่น้องปลาแดกก็ใส่ปลาแดกบ้านเฮาตองให้มันเป็นโตนะพี่น้องคันมันไม่โตมันบ่นัวมันเด้อจ้ามันเด้อ
ลองสิ
อืมอืมพี่น้องอืมอืมแซ่บหลายอืม
แต่ว่าตีนเนี่ยแซ่บเลยจ้ะ
อืมอืมกินชีน้ำพี่น้องอืมแซ่บ
อืมสดนี่จ้ะ
อืมอืม
ทั้งถวยเจ้าของทั้งในหันนะพี่น้อง
อืม
ต้องหันมันหลายไงพี่ยามันย่อยไง
อืมอืมกินแบบพริกแบบมัน
มันเข้ากันเลยจ้ะ
ลูกโดดกินลูกโดดแซ่บเด้มาเด้อจ้ามาเด้อหลายๆคนนำกันมากินข้าวนำกันขอบคุณน้ำยาน้ำน้ำยาปลาน้ำยาปลาไทยอุดรมาเด้อจ้ามากินนำกัน
อืมเข้ากันอยู่
อืมอืมกินเหนียวดี
แต่มันเปื่อยดีเนาะ
อืม
เปื่อยอยู่
แบบ
มันตีนไงพ่อ
กินเต็มปากแล้วพี่น้องแซ่บ
แต่ว่าเลือดไก่นี่สุดยอดเลยนะ
อืมไปเลือกไก่น้ำแซ่บๆพี่น้องมาเด้อจ้ามาเด้อมาสดน้ำข้าวปุ้นนั่นก่อนน้ำข้าวปุ้นเฮ็ดเองพี่น้องอืมอืม ข้าตำแต่บักฮุงมักตำบักฮุง อ้าว อืม อืมขอบคุณเด้อทั้งเจ็ดสิบคนมาเบิ่ง มาแซ่บนำกันพี่น้องกินเป็นโลครึ่งบ่แม่นโลได้พี่น้องโลครึ่ง
ใส่โลเครื่องนี่เนี่ย
สองคนพี่น้อง
แซ่บ
แซ่บ แต่ส่งทันได้อิ่มปานใดเด้พี่น้อง
อีหลีล่ะเจ้า ข้อยบอกแล้วว่าให้ใส่เบิดสองโลเลย
เพิ่นแท็กหมู่เพิ่นมาเด้อมากินนำกันแท็กหมู่เพิ่นน่ะ มากินนำกันจ้า
บ่ทันว่าสิใส่สองโลแล้วเกรงใจ
อืมขอบคุณทั้งหลายเด้อทั้งร้อยกว่าคนจะมากินนำกัน อันแม่ลูกสองคนมักตำอันหัดหัดเฮ็ดหัดเฮ็ดหัดหัดไล่เบิ่งลองเบิ่งว่าพี่น้องสิมาเบิ่งบ่ ปั่นความแซ่บความแซ่บ ความนัวพี่น้อง
อือสองมือสองตีน
อืม แซ่บพี่น้อง พี่น้องเลือดสดสดพี่น้องตีนกันเหนียวกึบกึบ
แล้วว่าแซ่บอีหลี
อืม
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 แซ่บเนาะ
อืม
บ่ได้กินโดนนี่เลย เป็นเดือนอะ
อืม
สมอยาก
จับอีหลี
บาดที่นี่ใส่มือแล้วค่ะ ต้องหันสอนเนี่ย
อืม
หยิบมือเลย แก้มอยากกินน้ำ
ตีนเตะปากคนพี่น้อง
แมนตีท้องแก้ม
ตลกค่ะ กินโพดกินโพดพี่น้องแซ่บหิว หมอให้งดอาหารตั้งแต่เมื่อคืนพี่น้อง ตรวจประจำตรวจตรวจสุขภาพประจำปีพี่น้อง อืม
มันจะอิ่มเนาะ
อืม
ต้มน้ำปะมันก็หลายเนาะ
อืม สดสด
มันก็แซ่บ
อืม กินไก่แซ่บอีหลีพี่น้อง ต้มพอดี บ่เละเกิน แล้วก็บ่หยาบบ่เหนียว เอ้ย ง่ายไม่ต้องคิดคิด อืม เมื่อ วันนี้พวกข่อยสิอำลาพาจากพวกเจ้าเด้อเด้บัดนี้ กินหมดแล้วอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วค่ะ ตอนนี้อิ่มแล้วพี่น้อง
ก็น่ะฝากฝากติดตามด้วยเด้อจ้า เป็นกำลังใจให้
อะไรนะคุณแม่ลูกสองคนมักตำ
เออคนคุณแม่ลูกสองคนมักตำทางช่องทอง YouTube นำเด้อจ้า <laughs> เดี๋ยวเทื่อหน้าสิมาไลฟ์ให้
เมื่อนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ว่าสวัสดีค่ะ